เลยทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็ พบอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหวันนี้ผมจะลงสองคลิป เดี๋ยวดูแป๊บอะไรวะ อ้า อะไรก็ไม่รู้ เล่นโหมด ซูเปอร์ไอคีดิชม หมาป่าเดียวได้ ไอ้ลิงบอก ไอ้ลิง ทีพวกมันก็ชนต้มแล้วก็ต้ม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 
เข้าสู่เกมการแข่งขันตัวช่วยที่
ระเบิดต้ม หายลี ทำไมต้องเลือกปืนนี้ด้วยกันทำไมต้องเลือกปืนทำไมต้องเลือกปืนนี้กันด้วยกัน ทุยทำไมต้องเลือกปืนนี้กันด้วยนะเออเออ ไม่ไม่ถูกแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ ทำทรงตึงแต่ไม่ตึงหรอก หมายถึงใครหมายถึงกูอยู่แล้ว นักจุกโนหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บมามาละมาละ แต่ครับพี่น้อง ทำไมต้องเลือกปืนนี้ด้วยตาตูด แต่นะชื่อมันชื่ออะไรนะ เอ้ยด่ากูเลย ปาก่อนเลย อันดับแรกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยบัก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  เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเกมบัก เออเนี่ย โอ้ยเกินเกมบักอะ เจอแน่ แพ็คคู่ไปเลยเอา พ่อ พ่อมึง เฮ้ยเกินไปละเฮ้ยโบบอกว่า เอ็งไก่เองน้องโปเฉยเลย เอ้ยเริ่มโมโหแล้วเอ้ย หัวร้อนแล้ว โอ้เลิกปืนอะไรเนี่ย อ่า คลิปนี้ได้ยาว เล่นอีกแล้ว ยังไม่ได้หลุดคู่เลยอ่ะ เฮ้ยพี่นายเล่นหน่อยดิ ทำไมต้องซื้อปืนนี้ด้วย ไม่อยากซื้อปืนนี้จากหน่อย หายไปไหนวะ ไอ้เชี่ยก้ามทอง
ไอ้เทน ไอ้
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ทีมทีมก้าวไทยหัด
การชายหาด เมื่อกี้เขาย่อให้เราเปล่าวะ
แม่งกูมาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปส่งไปให้พวกนี้
พอกูจะเล่นเองก็ไม่ให้กูเล่นนะ หน้าตูด ไอ้เล่นโดนผู้หยิบอายะ เลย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 มา บักดิ้งบักดิ้งบักดิ้งบัก เอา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 กามทองอ่ะ กามทองอ่ะ โดนพี่ยึดว่ะ โดนพี่ยึดโทรศัพท์แล้ว โอ้ตายแล้วเห็นไหมเอามาเลย
สนุกกว่า วีอยู่ไหนเนี่ย
ไปฮู้ทาแม่นี่ ทาแม่ไปหาแม่ เฮ้ย เกินไปแล้ว
เห็นจริงทีสองร้อย
ฮะ
เลือดเลือดเลือดหายไปสองร้อย
ไอจีเอมึงเนื้อเปิลนี้เดี๋ยวนี้ ฮะ
ไม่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 ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าโดนยิง ใส่นะ นี่มันคือปืนชาร์จไง ซ้ายไปซ้ายก็
โอ้ยนายเดี๋ยวช่องกูบิน โอ้แล้วใครบอกให้มึงเลิกปืนนี้ ยิง มึงลงกูขึ้นกูขึ้น มึงขึ้นกูลง มึงจะขึ้นหรือลงล่ะ แตกครับพี่น้อง เย้ ถ้ากูแพ้สองทีนี่กูกู โอ้โหอีกนัดเดียวกูตายแน่เลยว่ามันยิงหัวแน่เลย เออ เฮ้ย เกินไปแล้วนะ ทำไมกูซื้อปืนเอเคไม่ได้วะ นานเท่านานที่เธอไกล ลำลำ เจอก้านทอง อุ้ย เฮ้ยเกิน สามศพกูด้วยไอ้เชี่ย ซ้ำศพหับคอมเหรอ เชี่ยนี่มีสามศพ ไปเลย